ทำไมถึงเลือกไวตาคะ
ใช่
อืม
ตรีผลา
พอดีวันนั้นเนี่ยก็ดูทีวีอยู่ดูช่องแปดเนี่ยแหละเอ๊ะอะไรตรีผลาผลาเอ๊ะได้ยินคำว่าช่วยลดไขมันพอกตับ
ค่ะ ค่ะ
เออ
เออแล้วเราเป็นพอดี
ช่วยตับเอ้ย แล้วอาการคนที่เขามาพูดเนี่ยเฮ้ยมันตรงกับเราเลยนะเออ
อ่า
อ๋อ
แล้วก็เห็นว่ากระปุกหนึ่งก็ราคาไม่สูงเนาะกับ
ค่ะ
อ่ะลองลองดูลองดู
อืม
เออๆ
ก็ไม่เสียหายอะไรนี่หว่าก็ลองลองซื้อมาซื้อมาทาน
เออ อือฮึ
ฮะซื้อมาทานดู
ค่ะหลังจากนั้นมีอะไรที่เปลี่ยนแปลงอย่างเห็นได้ชัดบ้าง
ก็ผมก็จับอ่าลองกินไปกินทุกวันน่ะ
เออ
ค่ะ
วันละเม็ดบ้างสองเม็ดบ้างก็ประมาณเดือนหนึ่งเออแล้วพอดีหมอเนี่ยคือหมอต้องนัดตรวจ follow อาการใช่ไหมแล้วก็ไปพอดีก็ไปไปหาหมอก็บอกเฮ้ยผลเลือดคุณคุณไปทำอะไรมา
ค่ะ ตรวจเลือด ค่ะ
เออ ๆ
ค่าตับดีขึ้น
คุณดูแลตัวเองใช่ไหมอ่ะเราก็บอกใช่ผมดูแลตัวเอง
ค่ะ
ค่าที่ร้อย
ดูแล
กว่าเนี่ยคือลด ลดลงมา
สุขภาพด้วยใช่ก็เหลือประมาณสักเก้าสิบ
ยังเกินอยู่
อะไรเงี้ยก็ยัง
อ๋อ
แต่ดีขึ้น
เกินอยู่ยังเกินอยู่แต่ดีขึ้นแต่รู้สึกว่าตับมันดีขึ้นค่ามันดีขึ้นแล้วก็อย่างที่บอกไปตอนแรกว่าอาการอ่อนเพลียใช่ไหม
เออ ๆๆ ๆ อืม
อืม
เดินกลับจากออฟฟิศก็รู้สึก
อืม
เออมันก็ดีขึ้นคล้ายๆกับจะกลับมาละอะไรเงี้ยฮะก็ทานก็เลยเนี่ยกินมาเรื่อย
ค่ะ อืมค่ะ ค่ะ เพราะเรากินอยู่ตัวเดียวเราก็เลยชัดเจนว่าไวตาตรีผลาตอบโจทย์เรื่องของการดูแลตัวเอง
ๆกินอยู่ตัวเดียวใช่ใช่ ใช่
แล้วก็ปรับเปลี่ยนพฤติกรรม
ถูกต้อง
นะคะ หันมาออกกำลังกายบ้าง แต่ด้วยชีวิตการทำงานช่วยหลายคนอาจจะไม่ค่อยมีเวลาในการดูแลตัวเองมาก
อืม
เดี๋ยวก่อน พรุ่งนี้ค่อยว่ากันอีกที
เออผัดวันไป
อะ เดี๋ยวอีกวันหนึ่งจะไปแล้วเออ
อืม
เพื่อนนัดอีกแล้ว
ค่ะ
อืมใช่ใช่
นั่นไงนะ
เพราะฉะนั้นต้องหาตัวช่วยดีๆ
ใช่ ใช่ต้องหาตัวช่วยครับ
ไวตาตรีผลาถือว่าตอบโจทย์สำหรับคุณจุกไหมคะ
ตอบโจทย์เลยอย่างที่ตอนนี้ก็คือกินมากินตลอดก็กินทุกวัน
อืม ต่อเนื่องเลย
เออ
กินทุกวันเลยกินทุกวัน
แล้ว follow ล่าสุดนี่เป็นไงบ้าง?
ล่าสุดนี่ก็เหลือประมาณสักอืมหกสิบละหก
ยัง
เออ
สิบกว่าเจ็ดสิบอืม
เกินอยู่แต่ดีขึ้นเรื่อยๆอ่ะ
ใกล้ใกล้แล้วใกล้คุณหมอยิ้มออกแล้ว
อุ้ยหมอบอกว่า ปกติแล้วก็คือแล้วอย่างหนึ่งที่เราเห็นได้ชัดเลยคืออย่างที่บอกอาการเบื้องต้นอาการท้องอืดเราไม่มีละ
ค่ะ
อืม
เออ
อย่างอ่อนอ่อนเพลียไหมก็นิดนึงอ่ะไม่เยอะได้สบายมาก
เดินเป็นกิโลไปรถไฟฟ้าเนี่ยนะอ๋อได้
ค่ะ
ตอนนี้ก็คือไปกลับสบายมากเลย
แล้ว
การเดินก็เหมือนออกกำลังกายอยู่แล้วด้วย ก็เลยเดินมากขึ้นด้วยนะคะ
ใช่ ใช่ใช่